ไปดูผลงานอุ่นเครื่องของทีมสโมสรอังกฤษอีกทีมหนึ่งครับแต่เป็นทีมในระดับแชมเปี้ยนชิพต่ำกว่าพรีเมียร์ลีกนั่นก็คือเลสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนนี้ทีมจิ้งจอกก็มีโอกาสอุ่นเครื่องกับยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดครับแล้วก็สุดท้ายพ่ายไปเพียงหนึ่งต่อสองครับ ฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องที่สนาม King Power Stadium ของอังกฤษครับเลสเตอร์ซิตี้ทีม ในลีกแชมเปี้ยนชิพ
This is more than half a chance now.
อังกฤษรับการมาเยือนของยักษ์ใหญ่จากสเปนอย่างเร อัลมาดริดครับนาทีที่
Benzema squares it.
สี่สิบสอง โคเซ่มาเรียกาเยคอนก็ยิงให้ทีมชุดขาวขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์
Real Madrid take the lead. Jose Callejon
จบครึ่ง แรกมาดริดก็นำด้วยสกอร์นี้ครับครึ่งหลังทั้งสองทีมก็มีการเปลี่ยนสีเสื้อลง
from close range.
มาครับมาดริด
To be fair, that's a goal that has been coming.
ก็มาใส่ในชุดเข้มขณะที่เลสเตอร์ก็เ
Can
ปลี่ยนมาใส่ชุดสีขาวอย่างที่เห็นในภาพนี่ฮะ
break quickly here for them. This is dangerous.
ก่อนที่คาริมเบนเซม่าจะมาบวกลูกที่สองให้กับมาดริดนาทีที่
Karim Benzema.
หกสิบเอ็ด
Beautiful football.
แต่ว่าทางด้านทีมจิ้งจอกเลสเตอร์ยังไม่ยอมแพ้ ครับก่อนหมด
Oh, it's nearly two from Marcelo.
เวลาสองนาที
It is two.
ก็มาตีไข่แตกได้สำเร็จจากทางด้านของ ลอยไดเออร์แต่ว่าสุดท้ายก็ไล่ไม่ทันครับ
And it's Karim Benzema. He's been threatening that.
จบเกมนี้เรอัลมาดริดเอาชนะเลสเตอร์ ซิตี้ไป
Had a couple of
สอง ประตูต่อ
chances, but the pace of the game has been good.
หนึ่งครับ เลสเตอร์ก็สู้ครับและมาได้ตีตื้นลูกนี้นาทีที่ แปดสิบแปด แต่ก็ไล่ไม่ทันครับแพ้ทีม
Dier!
ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไป หนึ่งต่อ สอง ครับ
Leicester have got one.